สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสมัคร Blockchain นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครก็ลองดูคลิปนี้ได้นะครับ ก็ขั้นแรกก็พิมพ์เปิดเบราว์เซอร์มานะครับ www.blockchain.info นะครับ ให้พิมพ์เองทุกตัวอักษรนะครับ เสร็จแล้วก็ enter ไปนะครับ พอ enter มาหน้าเว็บก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราคลิกปุ่ม wallet นะครับ คลิกปุ่ม wallet เสร็จปุ๊บก็มาคลิกปุ่ม start new wallet นะครับ ก็คือปุ่มนี้ เราก็กรอกอีเมลลงไปนะครับ ใช้อีเมลที่เรา ต้องการจะใช้สมัครนั่นเองนะครับ อีเมลตัวไหนที่เราใช้บ่อยๆก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้ง password นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์เล็ก ผสมตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็มีตัวเลขปนอยู่ด้วยนะครับ หรือตั้งง่ายๆก็คือให้ไอ้แถบพลังเนี่ยเห็นไหมฮะแถบพลังมันจะขึ้นมา ตั้งให้มันเป็นสีส้มให้ได้นะครับ นะครับ ตั้งจนมันเป็นสีส้ม จากนั้นคลิก continue นะครับ คลิก continue ปุ๊บ มันก็จะมี phrase mnemonic มาให้เรา เห็นไหมครับ ตรง phrase mnemonic ตรงนี้ นะครับ ให้เรา copy เก็บไว้นะครับ แล้วก็เอามาเซฟใส่ไฟล์ Word ไว้ เห็นไหมฮะ แล้วก็มาวางไว้นะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้กู้ password นั่นเองนะครับ แค่นั้นนะครับ เสร็จแล้วระบบก็จะส่งอีเมลมา เห็นไหมครับ ระบบก็ส่งอีเมลมา เราก็ ไปคลิกยืนยันที่อีเมลของเรานะครับ คลิกเข้ามา เห็นไหมครับ จะมีลิงก์ให้2ลิงก์นะครับ เราก็คลิกลิงก์ ปุ๊บ เสร็จแล้ว ระบบก็จะ เด้งมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ เด้งมาอีกหน้าหนึ่งเพื่อให้เรา นะครับ เพื่อให้เราใส่ password ได้นั่นเองนะครับ แต่ที่ตรงนี้เราจะไม่ใส่ password นะครับ เราจะคลิก new wallet นะครับ คลิกปุ๊บมันก็จะมีเลขตามเลขนี้ตามมานะครับ เลขรหัสกระเป๋าสตางค์นะครับ เลขนี้ให้เรา Copy ไว้เหมือนกันนะครับ เก็บใส่ไฟล์ Word ไว้ตั้งชื่อว่าเป็น wallet ID นะครับ หรือว่า รหัส user ID ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ เก็บไว้ที่นี่นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เราก็ล็อกอินด้วย password ที่เราตั้งเมื่อกี้ เมื่อเราล็อกอินเข้ามานะครับ ก็มาที่ Security Center นะครับ คลิกที่ Security Center นะครับ จะเห็นว่าอีเมลเนี่ยได้ Verify แล้วนะครับ ก็คือได้รับการยืนยันแล้วว่าเรามีตัวตนจริงนะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ตรง Phrase Bracket ตัวนี้นะครับ คลิกปุ๊บ ครับพอคลิกแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้เด้งขึ้นมานะครับ เราก็ กด next นะครับ เสร็จแล้วเราก็ จดโค้ดเหล่านี้ลงในกระดาษนะครับ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ Copy มันนะครับ Copy แล้วไปไว้ในไฟล์ Word นะครับ Copy เสร็จปุ๊บ แล้วก็ next นะครับ ไฟล์ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้กู้รหัส กู้กระเป๋าสตางค์ทั้งกระเป๋าเลยครับ สมมุติว่า เว็บบล็อกเชนมันล้มไปเนี่ย เราสามารถเอา recovery phrase ตัวนี้ ไป กู้ บล็อกเชน wallet ของเรากลับคืนมานะครับ ได้นั่นเอง เราก็ copy เก็บไว้ แล้วก็เก็บไว้ในที่ที่ เป็นความลับหน่อยนะครับ แล้วก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าไปเก็บไว้ที่เดียว เก็บไว้หลาย ๆ ที่นะครับ แล้วก็คลิก Final Step นะครับ ก็จะมีการให้ยืนยันนะครับ 12 word นะครับ ก็ word ที่ 12เราก็ไป copy มา copy มาวาง 9 word word ที่ 9 หน้าเว็บอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะดูยากแต่จริงๆแล้วก็พอทำตามคลิปแล้วก็จะทำได้นะครับ 11 word นะครับ 11 word ครับแล้วก็ fourth word ก็คือ word ที่ 4 นะครับ word ที่ 4 ก็วางนะครับ แล้วก็คลิก finish พอ backup phrase recovery เสร็จก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ เลื่อนลงมานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น ลิงก์กับ mobile นะครับ เราก็ต้องกรอกเบอร์มือถือเข้าไปครับ ครับ เสร็จแล้ว ประเทศไทยให้เลือกบวก66แล้วก็ตัดเลข0ออกครับ ก็เติมเลข8ไป จนครบเบอร์เราแล้วกด save ครับ พอกด save ปุ๊บ ระบบจะส่ง SMS มาให้ที่มือถือเรานะครับ เราก็ทำการ เอาเลขที่ได้จาก SMS นะครับ มากรอกลงที่นี่ครับแล้วทำการ verify ไป ปั๊บนี่ครับ มือถือก็จะลิงก์ กับ Blockchain เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้ enable two step นะครับ ก็เป็นการเปิดใช้งาน GA นั่นเองนะครับ GA คืออะไร แป๊บหนึ่งนะครับ GA ก็คือแอป Google Authenticator นะครับ ตัวนี้มีทั้งในแอป Play Store แล้วก็ใน App Store ของ Apple นะครับ สามารถไปโหลดมา ใช้งานได้นะครับ เอาไว้ทำอะไรก็คือปกติเวลาเราล็อกอินเนี่ยมี username กับ password เราก็ล็อกอินได้แล้วใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ความปลอดภัยมันจะต่ำเพราะว่าถ้าบัญชีเราถูกแฮ็กหรือว่า password เรา มีคนมารู้ไปเนี่ย เขาก็จะสามารถล็อกอินเข้าระบบเราได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามีตัวนี้ก็คือเป็นรหัสปลอดภัยชั้นที่3นะครับเอ้ยชั้นที่ 2 โทษที ก็ มันจะต้องใช้โค้ดจากมือถือในการยืนยันเมื่อเรา โหลดแอปมาเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เราก็โหลดแอปเมื่อกี้นะครับ ใส่มือถือนะครับโหลดเสร็จปุ๊บ พอมี install เสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ เปิดแอปขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็น Android นะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ แต่อาจจะไม่ คนที่เพิ่งเคยใช้จะไม่มีเลขแบบผมขึ้นมา อันนี้คือผมใช้งานไปแล้วเนาะ นะครับ ก็กดปุ่มตรงสามปุ่มตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่มเมนู กดปุ๊บมันก็จะมีคำสั่งขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ ให้เราเลือก Set up account นะครับ ก็คืออันบนสุดนะครับ Set up account เสร็จแล้วก็จะมี สแกนบาร์โค้ดเห็นไหมครับ เราก็เลือกสแกนบาร์โค้ดไป พอเลือกสแกนบาร์โค้ดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นกล้องมานะครับ เราก็เลือก เราก็มาคลิกตรงที่คอมนะครับ คลิก enable two step ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม enable นะครับ เราคลิกปุ่ม enable แล้วก็คลิก use Google Authenticator ตรงนี้นะครับ คลิกเสร็จปุ๊บ มันก็จะมี QR code ขึ้นมา เราก็เอามือถือสแกนนะครับ พอสแกนเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะได้ โค้ดมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ โค้ดที่ว่าก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ สแกนเสร็จปุ๊บมันจะได้โค้ดมา เราก็เอาโค้ดมาใส่นะครับ โค้ดตัวนี้จะเปลี่ยนทุกๆประมาณ 30 วินะครับ 052 805 นะครับ ปึ๊บถ้าใส่เรียบร้อยนะครับที่หน้าจอก็จะขึ้นว่าตอนนี้คุณ ได้ ตั้งค่า ความปลอดภัย2ชั้นแล้วนะ แค่นั้นจบครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของGoogle Authenticator นะครับ อันนี้ ก็จะมาถึงในส่วนของ Pairing นะครับ เรายังไม่ได้ Pairing เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ก็คือเราโหลดแอป ในมือถือเรานะครับแอป Blockchain นะครับ โหลดแอป Blockchain ในมือถือนะครับ โหลดแอป Blockchain ก็คือหน้าตาตัวนี้นะครับมันจะมี2ตัวแต่ให้เป็น Blockchain Wallet นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อติดตั้งเสร็จนะครับเราก็ กดปุ่ม Open ไปเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นหน้าจอนี้มาว่า มี สีขาวก็คือ Create Wallet แล้วก็ข้างล่าง Login เราเลือก Login นะครับเพราะว่าเรามี Wallet อยู่แล้ว พอเลือก Login เสร็จปุ๊บ หน้าจอของมือถือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกสแกนก็คือ เลือกสีฟ้าเนี่ยนะครับสแกน Pairing Code นะครับ กล้องก็จะโชว์เป็น มือถือก็จะโชว์กล้องมานะครับ คราวนี้เรามาที่บล็อกเชนนะครับเราคลิกปุ่ม Setting นะครับ คลิก Setting เสร็จปุ๊บ ให้คลิกตรง Wallet ID Wallet Information โทษทีครับพูดผิด เสร็จแล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับมันจะมีหัวข้อ Mobile App Pairing Code ตรงนี้เห็นไหม เราก็คลิกปุ่มนี้เลยมันก็จะโชว์ Pairing Code มาเห็นไหมครับก็เอามือถือมาสแกนเหมือนเดิมครับ จับนิ่งๆไว้ สแกนเสร็จปุ๊บ มือถือก็จะบอกเราว่าให้เราตั้ง รหัส PIN code นะครับ เป็นรหัส4ตัวเพื่อที่จะเอาไว้ล็อกอิน เข้าใช้งานดูในมือถือนั่นเองครับก็ตั้งไปครับอาจจะแล้วแต่บางคนก็1 2 3 4อะไรเงี้ยครับ2 4 6 8อะไรเงี้ยก็แล้วแต่จะตั้งนะครับ ผมก็ตั้งไปมันให้ตั้ง2ครั้งนะครับ ตั้งแล้วปุ๊บ มือถือของท่านก็จะ pair กับ ตัว บล็อกเชนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนที่หน้าจอเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมี0 BTC ในมือถือก็จะมี0 BTC ก็คือเรามี0 บิตนะครับตอนนี้ยังไม่มีตังค์ประมาณนั้น แค่นั้นครับอันนี้ก็คือวิธีการสมัคร Blockchain นะครับ ส่วนวิธีใช้งานนะครับเวลาจะให้ใครโอนบิตมาให้เดี๋ยวต่อคลิปหน้าแล้วกันครับผม สวัสดีครับ